ย้ำอีกครั้งว่าปฏิบัติการของกองทัพไทยล็อกเป้าเฉพาะพื้นที่ด้านการทหารเท่านั้นนะคะหลังจากที่กัมพูชาเล่นนอกเกมถล่มโจมตีมาทั้งพื้นที่ที่เป็นโบราณสถานแล้วก็ยิงมาโดนพลเรือนของประเทศไทยเสียชีวิตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความชัดเจนกับสถานการณ์ล่าสุดในขณะที่ทีมไทยแลนด์ไปเจรจาหยุดยิงแล้วตอนนี้ปฏิบัติการด้านการทหารเป็นอย่างไรบ้างเราจะตรวจสอบเรื่องนี้กับพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริท่านเป็นโฆษกศูนย์บริหารเฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทกนะคะตอนนี้ท่านอยู่กับท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ขออนุญาตเรียกว่าเสแล้วกันนะนะ
ณตอนนี้ หยุดยิงหรือยังคะหน้างานนะคะ
ได้ได้ครับ ยังครับยังยังมีการปะทะกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยหลักๆแล้วก็ในพื้นที่ บริเวณช่องบกนี่ก็ยังมีมีการปะทะมีการเคลื่อนไหวของทางฝ่ายกัมพูชายุทโธปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่สนามหรือปืนครกนะครับ ก็ยังเห็น ตามรายงานของการข่าวครับ ก็ยังมีการเคลื่อนไหวมาเข้าที่ตั้งแล้วก็มาสนับสนุนกำลังเพิ่มเติมนะครับ
ดูเหมือนว่ายุทธศาสตร์ที่ตาควายตาเมือนธมแล้วก็ช่องบกเนี่ยเป็นสมรภูมิหลักใช่ไหมเส
มันมันใช่ฮะถ้าจะมองในภาพนั้นก็คือเป็นอันน่าจะเป็นเป้าหมายหลักของทางฝ่ายกัมพูชาครับ
อืม
เพราะพื้นที่นั้นนอกจากเป็นเชิงสัญลักษณ์ทาง เขาเรียกว่าอะไรโบราณสถานของเขาอะครับที่เขามองมองว่า
ครับ
เป็นเป้าหมายที่เขาอาจจะได้เปรียบในการเอาไปชี้แจงในเวทีโลกอะไรทำนองนี้ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ตามข่าวเห็นว่ากัมพูชาโจมตีมาในพื้นที่สถานพยาบาลและได้รับความเสียหายไปหลายสิบแห่งช่วยยืนยันตัวเลขข้อมูลหน่อยได้ไหมคะ
อืม
ที่ที่ผมชี้แจงไปตอนช่วงแถลงข่าวในสองสบทกเมื่อวานนะครับก็จะหลักๆก็คือโรงพยาบาลอยู่สองแห่งก็คือโรงพยาบาลบ้านกรวดแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือสถานีอนามัยเดิมก็เป็นโรงพยาบาลสาธารณสุขของตำบลนะครับ
อ๋อ
ก็ อันนี้ของของศรีสะเกษอันนี้ก็ก็ อันนี้ก็โดนโดนเข้าไปเต็มๆแล้วก็ทำให้เราต้องอพยพประชาชนคนไข้ครับออกจากพื้นที่นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วคือเราเราเราคาดการณ์ว่าต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วเราเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วอย่างบ้านกรวดนี่ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมีการอพยพออกไปล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วครับ
ครับ อืม
เท่ากับว่าสถานพยาบาลทุกแห่งไม่ไม่มีการสูญเสียบาดเจ็บเกิดขึ้นนะคะ
อ่าณตอนนี้ที่ได้รับรายงานก็ไม่มีครับ
ค่ะแล้ววันนี้มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นเพิ่มไหมคะ
ในวันนี้มันยังเป็นการปะทะหน้าแนวอยู่นะครับในเรื่องของสถานที่สำคัญตามที่ผมได้เรียนไปแล้วครับก็ไม่ว่าทางช่องบกก็ดีหรือทางปราสาทต่างๆเนี่ยครับปราสาทตาเมือนตาควาย
ครับ
ค่ะ
ต้องต้องเรียนว่าตาควายนี่ก็เป็นที่มั่นแข็งแรงที่เขาพยายามที่จะ ป้องกันแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราเราก็พยายามที่จะเข้าไป
อืม
มันสาเหตุของเราเองเราเองก็สูญเสียไปอยู่สัก หลายๆนายอยู่เหมือนกันในเรื่องของการเข้าไปยึดพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นพื้นที่ที่ตั้งมั่นของเราอะครับ
อืมครับ
เอ๊ะตามข่าวที่ฝั่งกัมพูชาพยายามที่จะบิดแล้วก็ใส่ร้ายว่าเราเนี่ยจะมีการใช้อาวุธเคมีณตรงนี้มันมันข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
อาวุธเคมีเหรอครับผมยังไม่เคยได้ได้ยินเลยครับ
ใช่
เอ่อผมผมก็คงต้องบอกว่าปฏิเสธแล้วก็อ่าไม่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 มีข้อมูลในเรื่องตรงนี้เลยครับ
เออ อืม
อืม
ดูเหมือนว่ากัมพูชานั้นพยายามที่จะสื่อสารกับประชาชนโลกอีกแบบหนึ่งแต่หน้างานก็ยังคงบุกเราทุกวันถูกไหมคะ
ใช่ก็ก็ต้องมองว่าตอนนี้คือเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อสร้างในเรื่องของภาพลักษณ์ของตัวเองให้ให้ดูเหมือนกับว่าเป็นผู้ถูกกระทำแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการตรงกันข้ามมากกว่า
ครับ
ค่ะ
ทางกัมพูชาเนี่ยหลายๆกรณีเท่าถ้าที่ทางผู้สื่อข่าวได้ได้ติดตามมาจะเห็นได้ว่าทางฝ่ายกัมพูชาเป็นคนเริ่มก่อนทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางทุ่นระเบิดนะครับแล้วก็ในเรื่องของการยั่วยุแล้วก็ปลุกปั่น การยิงเข้ามาก่อนก็อันเนี้ย มันมันตรงกันข้ามจากสิ่งที่เขาพูด ตรงตรงนี้ต้องเรียนตรงๆว่ามันเป็นเรื่องของสงครามข่าวสาร information warfare แต่
อืม
ค่ะ
ตอนหลังๆมาก็มันจะเริ่มขยายผลมาเป็นในเรื่องของ
ครับ
cyber warfare ด้วย
อืม
จะสังเกตได้ว่าหลังๆก็จะเริ่มมีเรื่องของการแฮ็กเข้ามาในระบบแล้วก็ก่อกวนทำให้ระบบล่มหรืออะไรต่างๆนานาต่างๆด้วยครับ
ทีนี้นี่
ที่ถามเรื่องอาวุธเคมีเนี่ยเพราะว่าสื่อที่รายงานเนี่ยคือคแมไทม์เลยนะคะเข้าใจว่าเป็นสื่อหลักของฝั่งกัมพูชาแล้วก็ที่สำคัญมีการใส่ภาพของโฆษกคุณคุณมาลีอะค่ะที่เป็นผู้หญิง
ครับ พลโท
อ่าใช่
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
จริงๆอย่างโฆษกของกลาโหมผมต้องพูดตรงว่าหลายๆข่าวที่เขาให้มาก็คือผิดผิดหมดเลยเป็นข้อมูลเท็จไม่ว่าจะเรื่องของการ กล่าวหาว่าฝ่ายไทยเป็นคนโจมตีก่อนฝ่ายไทยแบบเหมือนกับ ไปอะไรไป ทำร้ายร่างกายหรือไปไป ใช้ อาวุธทำลายล้างประชาชนหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันคือเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามทั้งสิ้นเลยก็คือทางทางฝ่ายกัมพูชาล่ะครับที่เหมือนกับมองทำกระทำอย่างกับเรามากมากกว่าด้วยซ้ำตรงที่ว่า
อืม
ในเรื่องของการใช้ โล่มนุษย์ ก็ดีในเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารต่างๆก็ดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้นี่เสแม่นครับ
งั้น
อย่างนี้เขมรก็รบนอกแบบรบกติกาโจรแล้วก็ ทำร้ายพลเรือนโน่นนี่นั่นอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วเนี่ย ความผิดพลาดของกัมพูชาเหล่านี้เราได้ใช้ประโยชน์ยังไงต่อเวทีสากลบ้าง ลองแถลงเป็นรูปธรรมนิดหนึ่งมีไหมครับ
อ๋อ หลักๆแล้วตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศเขารวบรวมข้อมูลต่างๆครับเพื่อเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยไปชี้แจงต่อเวทีนานาชาติ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องต้องเรียนตรงๆว่าในเบื้องหลัง behind the scene นะครับกระทรวงต่างประเทศก็ก็เดินสายในเรื่องของการชี้แจงแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยไปให้ทางทางนานาชาติแล้วครับก็หลักๆแล้วเราเราเราต้องเล่นด้วยวิธีนี้ครับก็คือ
อ่า อืม
เราเดินสายทางนานาชาติซึ่งถือว่าเป็นหลักสากลหลักทางการทูตที่พึงกระทำอยู่แล้วครับ
ค่ะ
อย่าง ยู เอ็น เอส ซี อย่างเนี้ย ถือว่าเราชนะไหมเราเหนือกว่าไหมในเชิงข้อมูลข่าวสาร
โอ้ ถ้าให้ผมตอบตรงๆนี่แน่นอนครับเพราะว่าจากที่สอบเช็คตรวจสอบข่าวมาครับ
นะ อืม
การชี้แจงของทางฝั่งกัมพูชานี่ไม่มีเนื้อหาอะไรเลย
อืม
เหรอฮะ
แล้วก็ในขณะที่ฝ่ายไทยนี่ก็อย่างที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่แล้วเนี่ยเนื้อหาของเราเนี่ยบอกเป็นฉากเป็นเป็นลำดับเหตุการณ์ชัดๆแล้วทุกอย่างมันมีหลักฐานยืนยันได้
ค่ะ
อันนี้เราเหนือกว่าเสมันคิดว่าอย่างนั้นนะนะ
อ๋อแน่นอนแน่นอนผมผมคิดว่าทางทางกัมพูชานั้นเสียรังวัดไปเยอะเลยครับในใน
อืม
เวลานั้นนะเพราะว่า เท่าที่ผมทราบข่าวมาเนี่ย ในในเวทีของ ยู เอ็น เอส ซี เองเขาก็เหมือนกับคล้อยตามไปตามข้อมูลที่เรามีครับ
อืม
แสดงว่าฝั่งต่างชาติเองก็เข้าใจสิ่งที่ฝั่งเราท่านทูตเชิดชายสื่อไปในเวทีนั้นถูกไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ครับ ผมผมทราบมาทางข้างนะครับว่าท่านทูตเชิดชายบอกว่าเป็น the best speech เลยครับบอกว่าเป็น
เหรอฮะ
เป็นถ้อยคำถ้อยแถลงที่ดีที่สุดของเขาเลย
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขามองว่ามันมันมีข้อมูลหลักฐานยืนยันแล้วก็เขามั่นใจมากในการแถลง
อืม
อืม
อืมมีข้อเสนอบางฝ่าย นะหลายฝ่ายบอกว่าเราควรจะร้องหรือฟ้องไปที่ ไอ้ ไอ ซี ซี ด้วยเนี่ยอันนี้เสมันได้ข่าวบ้างบ้างไหมครับแล้วเราเห็นด้วยไหม
เอ่อ มีมีมีคนพูดถึงตรงนั้นอันนี้คงน่าจะต้องเป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศมากกว่าครับ
อ๋อ
ผมผมคงไม่ก้าวล่วงในเรื่องของเอ่ออะไรแนวทางของกระทรวงการต่างประเทศว่าเขาจะทำยังไงกันต่อแต่มันก็มีการพูดอยู่เหมือนกันว่าเออเราก็จะเอ่อฟ้องร้องไปที่
อืม
ไอ ซี ซี เอ่อในเรื่องของการกล่าวหาของฮุนเซนให้เป็นเอ่อ
อาญาอาชญากรสงคราม
อาชญากร สงครามใช่ครับ
อื
ค่ะเสเม่นคะตรวจสอบนิดนึงเอาเฉพาะวันนี้เนี่ยที่บอกว่ายังมีการยิงปะทะเนี่ยคือกัมพูชาเปิดฉากยิงใส่เราก่อนถูกไหมคะ
ม
เอ่อเขาจะมีเขามีความพยายามในการปะทะในการเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อในการบุกเขาเรียกว่าตก ภาษาภาษาทหารนี่จะเป็นลักษณะของการเอ่อ พยายามยึดพื้นที่คืนนะครับ
อืมจุดไหนคะ
อ่าซึ่ง หลักๆก็แถวช่องบกช่องอ่ากุมะเขือนะครับช่องอานม้า
อืม
แล้วก็พวกปราสาทตาควายตาเมือนอะไรเงี้ยตาเมือนตาเมือนธม
อืม ค่ะประมาณ
ในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้
สักกี่โมงคะที่เขาเริ่มยึดพื้นที่
เท่าที่ผมเท่าที่ผมทราบรายงานครับ ก็ น่าจะเป็นในช่วงตั้งแต่ช่วงช่วงเช้าวันนี้เลยครับ
เช้ามืดเลยใช่ไหมคะ
เออผมผมไม่มีตัวเลขเป๊ะๆเลยว่ากี่โมงกี่เท่าไหร่
อืมกล่าวโดยรวมแล้วในตอนนี้เนี่ยกัมพูชาก็ยังไม่บรรลุภารกิจในการที่จะยึดยุทธภูมิที่สำคัญสำคัญที่เขาวางไว้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ก็ ทางฝ่ายเราก็ตึงกำลังไว้อยู่ครับแล้วก็แล้วก็หลายๆหลายๆจุดเนี่ยเรา
ยึดยึดคืน
เสริมที่มั่น แข็งแรงแล้วครับ
ค่ะ
เรายึดคืนมาได้แล้ว
อย่างโซนภาคตะวันออกจังหวัดตราด
ครับ
อืม
จันทบุรีที่ก่อนหน้านี้มีการประกาศกฎอัยการศึกพื้นที่โซนนั้นถือว่าเราควบคุมได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้วถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับตอนนี้เป็นการตึงกำลังนะครับ
อ่า ก็แสดงว่ายังเหลือแค่ในโซนจังหวัดภาคอีสานของเราใช่ไหมคะที่กัมพูชายังยังพยายามจะรุกเข้ามาเอาคืน
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่ามัน
อืม
พวกปราสาทต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเชิงสัญลักษณ์ที่ที่เขาอาจจะไปกล่าวในสื่อหรือในในให้กับประชาชนของเขาอะว่าอันเนี้ยเขาจะต้องแบบยึดมาให้ได้อะไรทำนองนี้นะเป็นของเขาอะไรอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวครับ ซึ่งตรงตรงจริงๆตรงนี้ผมขอยืนยันเลยว่ามันอยู่ในอธิปไตยของไทยล้วนๆเลยครับ แล้วก็การการที่บิดเบือนข่าวต่างๆ
ครับ
อย่างที่รู้อะครับมันมันก็ มันก็ มันก็คือเป็นการสร้างเขาเรียกว่าความ
ครับ
บิดเบือนข้อมูลต่างๆไปครับ
ค่ะ
เท่าที่ประเมินถ้าตอบได้นะเสเมน ประเมินของสบทกวันนี้ประเมินการเจรจาวันนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ
จะออกมาบวกลบ
ที่ ที่ท่านภูมิธรรมจะไปใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ใช่
อ๋อ อืมตอนนี้ทางผมก็ติดตามอยู่นะครับผมคงไม่สามารถประเมินได้ว่า
ครับ
ผลสำเร็จจะออกมาเป็นไงเพราะว่าก็คงต้องดูในเรื่องของเงื่อนไข
อืม
ต่างๆนะครับที่เขาจะยื่นมาต่อเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะผมมองว่า ในเรื่องของการปฏิบัติเราเราก็คงยืนในในจุดเดิมของเราก็คือเราต้องการที่จะเจรจาทวิภาคีแล้วก็ให้
อืม
มีการหยุดยิงโดยเร็วถ้า โดยโดยกัมพูชาเองอ่ะจะต้องแสดงความจริงใจในการหยุดยิงไม่ใช่ว่ากระทำปากบอกว่าจะหยุดยิง
อืม
แต่ในทางลับเนี่ยหรือในทางทางกลับกันในพื้นที่อ่ะก็ยังมีการส่งกำลังเข้ามาปะทะแล้วก็มามามาโจมตีทางฝ่ายเราอย่างอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะดิฉันขอ
ครับ
confirm ข้อมูลตรงนี้นิดหนึ่งพอดีเมื่อสักครู่นี้คุยกับนักวิชาการ แล้วเขาบอกว่าทันทีที่กัมพูชายิงจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม เข้ามาในฝั่งไทย เราจะมีอำนาจโดยชอบธรรมในการโจมตีเข้าไปถึงใจกลางกรุงพนมเปญด้วย ข้อเท็จจริงตรงนี้เป็นยังไงคะ
อืม ผมไม่ไม่กล้ายืนยันในประเด็นนี้นะครับว่ามันมีความชอบธรรมถึงขนาดนั้นคือหลักๆแล้วการปฏิบัติของทหารเองเนี่ยเขายึดในหลักการของการมีสัดส่วนนะครับสัดส่วนในการโจมตีก็คือ
ค่ะ
ครับ
proportionality
อืม
ความหมายก็คือว่าที่สิ่งที่ทางทางกองทัพไทยปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับก็จะโจมตีเป้าหมายทางทหารเท่านั้น
ค่ะ
นะครับจะสังเกตได้ว่าเราจะใช้ยุทโธปกรณ์ที่มีความแม่นยำสูงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ
เอฟ สิบหกที่
ค่ะ
ที่ที่เรียกว่าทิ้งไข่นะครับ
อืม
เราจะใช้เป็นลักษณะของ Laser Guided Bomb ซึ่งมันมีความแม่นยำสูงต่อเป้าหมายฉะนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยเราเรายึดยึด แนวทางนี้มาโดยตลอดคือการโจมตีเป้าหมายทางทหารเท่านั้นเราจะไม่โจมตีเป้าหมายเป็นพลเรือนหรือโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
ซึ่งแตกต่างไปจากทางกัมพูชาโดยสิ้นเชิงครับ
แสดงว่าถ้า กัมพูชายิง พี เอช แอล มาจากจุดไหน สิ่งที่เราจะทำได้คืออาจจะส่งเครื่องบินไปโจมตีคลังอาวุธตรงนั้นที่ยิงออกมาถูกไหมคะ
ใช่ครับนั่นคือแนวแนวความคิดของเราครับถูกต้องเลยครับ
มีคนถามว่าไปถึงบ้านฮุนเซนแบบนั้นได้ไหมคะ
ครับ
ผมผมว่าอันนั้นมันไม่ proportionality แล้วครับ อันนั้นมันมันรู้สึกอาจจะเป็นเป้าหมาย ยกเว้นเป้าหมายตรงนั้นเป็นเป้าหมายที่เรียกว่าเป็นเป็นเป็นศูนย์บัญชาการ หรือเป็นอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับ การปฏิบัติของทางทหารของทางฝ่ายกัมพูชาครับ
ครับ
อ๋อ คือหมายถึงว่าถ้าหากว่าใช้บ้านใครสักคนหนึ่งเป็นฐานบัญชาการฝั่งกัมพูชาฝั่งเรามีความชอบธรรมที่จะโจมตีไปยังพื้นที่ตรงนั้นถูกไหมคะ
อ่าใช่ครับ อย่างนั้นพูดถูกเลยครับ
อ่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณเสเม่นนะคะ
ขอบคุณนะครับเสครับ
ครบถ้วนจริงๆสวัสดี
ได้ครับด้วยความยินดีครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกสบทก
ก็เป็นทีมไทยแลนด์ทีมไทยแลนด์นะเนี่ยโฆษกของสบทก
ค่ะ
ส่วนนี้พูดชื่อยากมากนะ
อือฮึ
ก็รวมความแล้วนี่ท่านผู้ชมครับน้องหมิวก็คือเหมือนที่เราเคยพูดมายาวนานแล้ว ชนะสงครามถึงจะชนะชนะจึงจะชนะบนโต๊ะเจรจา
ค่ะ
สำคัญว่าถ้าเราอยู่เหนือแล้วคุมสภาพได้มั่นคงแล้วเนี่ยนะแต่ถ้าไปแพ้บนโต๊ะเจรจาผมว่ามัน มันไม่ใช่อะ ต้องดูการเจรจาวันนี้ว่ามันจะออกยังไง
ค่ะ
เงื่อนไขของเราเป็นยังไงเงื่อนไขของกัมพูชาเป็นอย่างไรต้องติดตามกันนะครับสงครามยังไม่จบการเผชิญหน้าก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยวันนี้นะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ